รุป สาม ขั้นตอนยิงโฆษณาข้อความให้ได้ผลลัพธ์ ระวังเสียเงินค่า ad โฆษณา Facebook แบบฟรีๆ ถ้ายังไม่ได้ทำ สาม step ดังต่อไปนี้ครับ เทคนิคข้อที่ หนึ่ง เลยครับทุกคน เวลาเรายิงโฆษณาใน Facebook นะครับ ให้เราเลือกไปที่วัตถุประสงค์นี้ก่อนนะครับ ข้อความ and engagement นะครับ เทคนิคข้อที่สองครับ แบบง่ายๆเลยนะฮะ ให้ทุกคนนะครับไปเลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับ เฉพาะนะฮะตัวนี้นะครับก็คือยิงเปิดไปหากลุ่มที่เรียกว่า Look Alike Audience นั่นเองนะครับ กลุ่มนี้นะกลุ่มนี้นะครับ กลุ่ม Look Alike Audience นะครับ บางคนถ้าสร้างไม่เป็นเนาะนะฮะเข้ามาคลิกง่ายๆนะครับ ตรงนี้เลือกไปที่คำว่ากลุ่มเป้าหมายอ่าคลิกไปที่กลุ่มเป้าหมายปั๊บนะฮะเราจะเห็นหน้าต่างลักษณะประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ทุกคนก็คลิกไปที่คำว่าสร้างกลุ่มเป้าหมายครับอ่าเลือกไปที่กลุ่มเป้าหมายที่ คล้ายกันอ่าคลิกเข้าไปชึบนะครับ ตรงนี้ทุกคนนะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเลือกไปที่แหล่งที่มาอื่นนะครับ แล้วก็ทุกคนก็พิมพ์ชื่อเพจของตัวเองนะครับ อย่างเพจผมที่ชื่อว่า Likhit Prakaisakul นะครับ เราก็เลือกเพจของเรานะครับ Likhit Prakaisakul นะฮะ แล้วก็เลือกตรงนี้เนี่ยเป็นประมาณสัก สามสี่ หมุดนะครับ แล้วก็ทำการกดคลิกกดสร้างขึ้นมานะครับ พอเราทำการกดสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับ โฆษณาตรงนี้ออกมาปั๊บนะครับ เราจะได้กลุ่มโฆษณานะครับ แบบนี้ยิงออกไปนะครับ ให้ทุกคนทำการเข้ามาซื้อโฆษณาเนาะนะครับ แล้วก็เลือกนะฮะกลุ่ม targeting นะครับ ตรงนี้อ่าเฉลี่ยประมาณตรงนี้ตัวที่ตัวไหนที่ใช้ได้เนี่ยมันจะขึ้นประมาณแบบ ห้าแสน คน แปดแสน คน หรือบางคนขึ้นเป็นล้านนะครับ audience ขึ้นมาเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคข้อที่สองนะครับ ทีนี้เมื่อเรายิงโฆษณานะครับสองตัวนี้ไปปุ๊บนะครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ อาจจะยิงประมาณสักเจ็ดวันถึงประมาณ สิบสี่ วันยิงโฆษณาไปปั๊บนะครับ เมื่อคนรู้จักไม่เคยเห็นโฆษณาตัวนี้นะครับ มันจะขายได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งมันยังขายไม่ได้ใช่ปะนะฮะ ให้เราออก ad โฆษณาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเทคนิคที่สามนะครับ ก็คือยิงโฆษณาตัวที่ชื่อว่าตัว retargeting โฆษณานะครับอ่ายิงไปที่กลุ่มเป้าหมายแบบกำหนดเองนะครับ เลือกไปที่เพจ Facebook ของเราชึบนะครับ แล้วก็เลือกเพจของเราก่อนนะครับ อย่างเพจผมชื่อว่าเพจ Likhit Prakaisakul นะครับ เพจลิขิตนะ เลือกเพจ